สวัสดีครับพวกเราคูปซ่ากันนะครับผมดังฮิตนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Mu Online Server Global กันอีกแล้วนะครับก็วันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่เราไม่ได้พบเห็นกันนานนะฮะก็คือกิจกรรมบิงโกเพชรนั่นเองนะครับบิงโกเพชรนะหน้าตากิจกรรมเป็นอย่างนี้นี่ ก็บิงโกเพชรนะครับจริงๆไอ กิจกรรมลักษณะเนี่ยมันก็จะมีการสะสมไพ่นะครับซึ่งมันก็จะ drop จาก monster นะครับแต่รอบนี้เนี่ย มันจะเป็นเพชรนะครับปกติเราจะคุ้นชินกับพวกไอ้เพชรระเบิดใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยจะเป็นรูปแบบใหม่ซึ่ง ถ้าจำไม่ผิดอันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันเคยมีใน global ตอนที่เรารวม กับ เซิร์ฟ global หรือเปล่าหมายถึงว่าแต่ก่อนเนี่ย มันจะมีเฉพาะเซิร์ฟ global ตอนที่เราอยู่ Play Park เนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามันเคยมีบิงโกแบบนี้ไหมนะแต่ผมจำได้ว่าผมเคยเล่นเพราะว่า ผมเคยมาเล่น global ก่อนหน้าที่ Play Park มันจะรวมกันกับ global นะตอนนี้นะครับดังนั้นก็ เดี๋ยววันนี้จะแนะนำวิธีการเล่นนะครับแต่ผมบอกเลยนะวิธีนี้มันจะไม่เหมือนไพ่ระเบิดคือมันจะไม่มีวิธีการใช้สูตรใดๆนะครับ มันจะใช้โชคประมาณหนึ่งนะโอเคแต่วิธีการจะเล่นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องไปหาไพ่มาก่อนนะครับซึ่งไพ่เนี่ยมันจะ drop จาก monster ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็น่าจะเป็น monster level 48นั่นก็คือไอตัวเม่นสีเขียวนะครับ ตัว Poison Shadow ที่อยู่ใน เอ๊ะมันชื่อ Poison Shadow ป่าวะ <laughs> หรือว่า Poison Worm วะเพราะมันเป็นหนอน ไม่มั่นใจนะครับแต่มันคือไอตัวหนอนที่อยู่ Lost Tower ชั้น2นะครับไอ้นั่นอ่ะมันจะเริ่ม drop นะครับส่วนถ้ามัน drop ก่อนหน้านั้นอ่ะก็ต้องขออภัยนะเพราะว่ามันไม่บอกว่า monster level เท่าไหร่อ่ะ นะครับแต่วิธีการเก็บเนี่ยเราแค่ติ๊กนะครับช่องเก็บของที่เป็นอีเวนต์ก็พอนะครับไม่ต้องมาพิมพ์การ์ดนะซึ่งตอนเล่นเนี่ยมันก็จะมี รางวัลเนี่ยตามสกอร์ที่เราได้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะอ่านรายละเอียดนะครับของการเล่นก็คลิกเข้าที่ลิงก์นี้ได้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ ลิงก์เนี่ยอันนี้นะฮะก็ของรางวัลเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด4รางวัลนะครับก็จะมีรางวัลที่ต่ำกว่า700แต้มนะครับก็จะสุ่มได้เพชรนะครับแล้วก็ได้เงินนะครับมี มากกว่า700นะครับมากกว่า700แต่ยังไม่ถึง900นะอันนี้ก็จะได้เพชรนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นเม็ดเดียว นะครับแล้วก็จะมีพวกexcellent weapon นะครับก็คือของยอดเยี่ยมที่เป็นทั้งอาวุธและก็ชุดเกราะนะครับแล้วก็มียามานานะครับแล้วก็มี buff ด้วยนะครับ buff ที่เป็นฟักทองนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าเราได้มากกว่า900นะครับก็จะมี เพชรที่มันเป็นแบบ bundle นะครับ หรือว่าเพชรที่มันเป็นชุดให้นะครับ ก็จะมีแบบ 10 เม็ดกับ 20 เม็ดอันนี้สุ่มนะครับ สุ่มว่าจะได้แบบไหนแล้วก็ได้เพชรประเภทอะไรนะครับ แล้วก็ยังมี ตัวชุดยอดเยี่ยมกับอาวุธยอดเยี่ยมมาเหมือนเดิมนะ แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นขั้นที่ดีกว่าไหม นะครับผม แล้วก็จะมีของดีหน่อยก็จะเป็นตัว Talisman of Luck นะครับ อันนี้ก็คือ ตัวเพิ่มเปอร์นะครับ อันนี้มีราคาอยู่นะครับ แล้วก็จะมี Pentagram นะครับที่เป็นแบบ normal แล้วก็มีแบบ rare ด้วยนะครับ อันนี้เริ่มน่าสนใจแล้วนะ แล้วก็จะมี Best of Life แบบ low grade นะครับ ต่อไป ถ้าเราได้ 100 แต้มนะครับ เอ้ยไม่ใช่ 100 1,000 แต้มขึ้นไปนะครับ ก็จะมีเพชรแบบ bundle นะครับ ที่เพิ่มแบบ แพ็ค30 เม็ดขึ้นมานะครับ มันยังไม่เคยมี 50 เนาะ แล้วก็จะมีหมาป่าครับ หมาป่าแดงนะครับ แล้วก็จะมีตัวม้วนธาตุนะครับ หรือ pentagram แบบ normal กับ rare เหมือนกันนะครับ ก็น่าจะสุ่มนะครับ มี Talisman of Luck นะครับ อันนี้ก็ตัวเพิ่มเติมเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ กับอันนี้นะ แต่ว่ารางวัลใหญ่จริงๆ จะเป็นWing Divine Object ครับ หรือว่าขวดปีก C3 นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นของ ที่หลายๆ คนจับตามองนะ ผู้เล่นใหม่ก็ น่าจะจับตามองไออันนี้นะครับ เพราะว่ามัน เป็นวัตถุดิบในการสร้างปีก C3 อ่ะ นะครับ แล้วก็จะมีตัว Ether นะครับ ตัว เรียกว่าเม็ดธาตุนะกันนะครับ เม็ดธาตุแบบบวก0ถึงบวก6สุ่มธาตุนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าถ้าบวกมากกว่า3เนี่ยถือว่าเป็นของที่ขายได้และมีราคานะครับ ก็อันนี้ต้องได้คะแนนมากกว่า 1,000 แต้มนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่มันต่อเนื่องกันเนี่ย ก็จะเป็นกิจกรรม ขายของนะครับ ส่วนใหญ่เป็น booster ที่ขาย ในส่วนของ Best of Light นะครับ ก็ อันนี้เนี่ยมันเอาไว้ใช้กับแพ็คอื่นๆนะผมเลยไม่แนะนำให้เพื่อนๆเติมกันสักเท่าไหร่นะครับ มันไม่มีแพ็คแบบ all in one มาให้นะ แล้วก็จะมีขายแพ็คหมีชมพูนะครับ กับ scroll buff นะครับ ก็ถือว่าเป็นของที่ มันไม่ครบเซตอ่ะ ก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆเติมแล้วกันนะครับ ในช่วงนี้แต่ว่าถ้าใครเติมเก็บเลเวลหรือว่ามีแพ็คอื่น อยากจะได้หมีชมพูนะครับ หรือว่าอยากจะได้ Best of Light เนี่ย ก็เอามาเติมรวมกันได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร <laughs> นะ ก็กิจกรรมไพ่นะ มันจะหมดวันที่ 10 เดือน 12 นะครับ ดังนั้นก็ เหลือเวลาอีก 2 สัปดาห์นะครับ ก็มาน้อยเนาะ น่าจะมาให้มันแบบถึงคริสต์มาสไปเลย นะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยบอท บอทหลายจอหลายที่มากนะครับ ดังนั้นก็ระวังเรื่องคนกันนิดนึงนะฮะ เรื่องการทับที่ทับอะไรนะครับ โอเค มาดูในเกมกันบ้างนะครับ ก็วิธีการเซตเก็บของนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเราสามารถติ๊กที่ Event Item ได้เลยนะ อันเนี้ยมันก็จะเก็บไอตัวไพ่ให้เราแล้วนะครับ ไพ่เนี่ยมันก็จะ drop เป็นชิ้นนะครับ นี่อย่างอันนี้ผมมี 17 ชิ้นนะครับ มันต้องเก็บ 24 ครับ มันจะได้เป็นแพ็คนะ จะเป็นการ์ด deck แบบนี้นะครับ ทีนี้วิธีการเล่นนะครับ เราสามารถกดเล่นได้ที่ไหนก็ได้นะ เรากำลังบอทก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้สังเกตผมกดเริ่มปุ๊บ มันจะมีปุ่มวางอัตโนมัตินะครับ กับ เพชรมีแล้วก็มีเพชรเนี่ยมีจำนวน 4 ชิ้น ทุกเพชรเลยนะครับ ทุกชนิดเลยนะครับ วิธีการเล่นเพื่อนๆเลือกเอาได้นะครับ ว่าจะกดวางอัตโนมัติเลย หรือว่าจะเอาเพชรมาเรียงเองนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะเล่น 2 ครั้งแล้วกัน ครั้งแรกเนี่ยผมจะเล่นให้เพื่อนๆดูก่อนว่าวางอัตโนมัติมันเป็นอย่างไรนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาวางเอง เพราะว่าวางเองเนี่ยผมอยากให้เห็นเป็นตาที่ 2 จะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ เอาวางอัตโนมัติเนี่ยเขาก็จะ เอาไพ่เนี่ยไม่ใช่เอาไพ่ เอาเพชรเนี่ยมาใส่ในช่องนะครับ ทีเนี้ยเขาจะให้เราจั่วนะครับ ตัวเพชรบนกระดานว่าเราจะเอากล่องสีอะไร ซึ่งอันนี้ก็เป็นการสุ่มเหมือนกันนะ กดมามันก็จะ จริงๆก็ไม่ได้มีค่าอะไรหรอกนะครับ เป็นการจั่วอีกรอบหนึ่งนะครับผม ทีเนี้ยไอ้เพชรเนี่ยสังเกตว่ามันเรียงเองอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวผมเล่นไปเรื่อยๆเพื่อนๆจะจับสังเกตได้ว่าการเรียงเพชรเนี่ย ถ้าหากว่าเราให้มันเรียงอัตโนมัติเนี่ย มันจะมีนัยยะของมันอยู่ก็คือบิงโกเนาะ เวลาเราเล่นเนี่ยเราก็ต้องเรียง ไอ้สิ่งต่างๆเนี่ยให้มันเป็นแนวทะแยง ไม่ใช่แนวทะแยง ให้มันเรียงกันนะครับ เป็นไม่ว่าจะเป็นแนวทะแยงแบบนี้ แนวนอนแบบนี้ หรือแนวตั้งแบบเนี้ยนะครับ ก็ได้หมด แต่ไอการจั่วกล่องเมื่อกี้มันจะเป็นการเปิด หรือว่าเป็นการบังคับว่าให้เราเลือก จั่วเป็นเพชรประเภทอะไรนะครับอันนี้มันให้เอา create นะครับ ดังนั้นผมก็เอา create อันนี้นะครับ เพราะว่าผมกะจะให้มันทะแยงเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่า เวลาเราเล่นเนี่ยเราก็อยากจะให้มันออกเขาเรียกว่าอะไรเพชรที่มันไม่เหมือนกันนะครับ หมายถึงว่าเพชรที่มันชนิดคนละชนิดกันเพื่อที่จะให้มันมีโอกาสได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราจั่วเอาไอตัว create เนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าแนวนอนเนี่ย create มันมี 2 เม็ดนะครับ สังเกตมี 2 เม็ดนะ แปลว่าเราก็ต้องลุ้นให้ create มันออกอีกเม็ดหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็ออกอีกเม็ดหนึ่งจริงๆนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้ผมเสียดายนะ เพราะว่าถ้าผมเลือกฝั่งเนี่ย create อันนี้ก็จะมีค่าแล้ว เพราะว่าการจั่วไพ่เนี่ยมันจะทำได้แค่ 14 ครั้งนะครับ ไม่ใช่จั่วไพ่ จั่วเพชรออกมาติดคำว่าไพ่นะเนี่ยเรา โอเค ต่อไป โอ้โห แล้วชมพูมันก็ไม่มีแนวนี้เลยนะ เนี่ยสังเกตว่าตานี้ผมน่าจะวิกฤตนะฮะ ผมคิดว่าชมพูมันน่าจะออกอีกรอบหนึ่งผมเอาฝั่งนี้ดีกว่า แล้วก็โอ้โหเนี่ยยากความยากคือมันเป็นอย่างนี้แหละถ้าเราไม่ได้จั่วเองนะครับเนี่ยสังเกตว่า เพชรมันไม่ได้ออกตามที่เราคาดหวังสักเท่าไหร่นะครับ เอาแบบไหนดีวะแบบไหนก็แย่คือมันเรียงกันแบบเนี้ย แย่ไปหมดที่นี่ถ้าเรา off เอา off ตรงนี้นี่แย่เลยนะคือถ้าเราเล่นเองเนี่ยเราสามารถที่จะกระจายเพชรได้นะครับแต่อันนี้มันกระจายไม่ได้มันไปกระจุกกันอยู่นะครับโอกาสบิงโกมันก็จะน้อยลง ยังไงดี ช่างมันเถอะเอานี้ก่อน นะครับผมกะเอาแนวนอนตรงนี้ด้วยนะเนี่ยแล้วก็แนวทะแยงผมเริ่มดับฝันตัวเองแล้ว เอาไงดีวะ แนวทะแยงไม่ได้ โอ้โห อันนี้ก่อนแล้วกันยังไงมันก็ต้องมี off กับม่วงอะนะครับอันนี้เหลือ9ครั้งนะครับการจั่ว เนี่ย create มาให้ผมจริงๆนะครับ แล้วก็โอ้โห อันที่มันไม่ออกบ่อยมันก็ออกบ่อยให้ได้นะทีนี้ อ่ะ กดทิ้งไปนะฮะผมคิดว่า ไม่น่าจะออก Harmony อีกแล้ว เนี่ยโอ้โห ออกเพชรได้เร็วมาก <laughs> เอาอะไรดีอะ ผมว่าเดี๋ยวมันจะต้องมี off กับ create อีกอะเอาตรงนี้แล้วกัน โอ้โหออกพูเบิล เร็วมาก อ่ะพูก็ต้องพูอันนี้ เนี่ยมา Harmony อีกแล้วอะ ผมว่ารอบนี้ผมแม่งไม่บิงโกอะไรเลย ดูทรงแล้วเนี่ย ยากมากการตัดสินใจอ่ะกดนี้ไป create เนี่ยฮะมันจะ โกนโอ้ยเราแบบนี้แหละ ไม่บิงโกอะไรสักอย่างเลย ไม่ได้เลยนะฮะอันนี้ผมไม่น่าได้หรือเอานี้ไปม่วงไม่เคยออกเลยมันต้องออกม่วงสักครั้งอ่ะ นี่ไงอ่ะม่วงหนึ่งครั้งนะครับอ่ะผมบิงโกฝั่งนี้นะครับ สังเกตว่าผมนี้หาเรื่องให้ตัวเองมากเนี่ยแล้วก็เหลือเม็ดเดียวนะครับผมไม่สามารถบิงโกฝั่งไหนได้อีกแล้วนะ เพราะว่าผมคาดว่ามันจะออกม่วงสัก2ครั้งให้สักหน่อยนะครับมาถึงจุดนี้ผมขอหยุดอธิบายอีกทีแล้วกันนะครับเราจะสังเกตว่าเนี่ยรอบเนี่ยมันจั่วเพชรให้เราเนี่ย ได้ไม่ค่อยเฉลี่ยกันเท่าไหร่นะครับเราจะเห็นว่าเพชรม่วงเนี่ยมันจั่วให้แค่ครั้งเดียวเองนะแปลว่าเราควรที่จะกระจายความเสี่ยงในกระดานเนี่ยให้มันมากขึ้นนะครับแต่อันเนี้ย เพชรของผมเนี่ยไปกระจุกตัวอยู่ที่ส่วนใดส่วนหนึ่งอย่างแถวเนี่ย แถวแนวนอนข้างบนสุดเนี่ย off มันออกมาตั้ง3เม็ดนะครับ create กระจุกตัวอยู่ตรงนี้ด้วยนี่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ดู Harmony ผมสิเนี่ย Chaos ก็กระจุกตัวนะครับ แล้วก็ ไอตัว ภูเนี่ย ชมพูเนี่ยนะครับไอตัว จิตเนี่ยมันก็กระจุกตัวอยู่ตรงนี้นะครับดังนั้นถ้าเราวางเพชรเองเนี่ยเราควรที่จะวางให้มันแบบกระจายตัวกันนะเนี่ยผมจะได้700แต้มเองนะครับคะแนนทั้งหมดนะครับผมนี่ถือว่าซวยจริงๆนะมาเริ่มใหม่อีกรอบนึงนะครับรอบนี้ผมขอวางเองนะครับก็ วิธีการวางอันนี้เฉพาะส่วนตัวนะผมก็ จะวางไม่ให้มันกระจุกกันนะครับแต่เพชรเนี่ย มันมีหลายประเภทเกินไปเนาะ ซึ่งผมก็จะ วางแบบนี้นะครับไม่ให้มันกระจุกตัวแล้วก็เริ่มวางให้มันแบบถ้ามันทะแยงมุมไปทางไหนเนี่ยก็จะให้มันกระจายตัวมากที่สุดนะครับ เพื่อโอกาสมันจะได้ มีมากขึ้นนะครับผมจะไม่วางแบบแนวทะแยงมี harmony 2เม็ดอย่างเงี้ยผมจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะแต่วิธีเล่นของผมผมจะเล่นแบบนี้คือกระจายความเสี่ยง เนี่ยแล้วก็แนวนอนไม่ให้มันมีซ้ำกันติดกันได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเผื่อฝั่งนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ถ้ามันออกม่วงหน่อยก็โอเคได้ นะ ดังนั้นจะบอกเพื่อนๆว่ามันเล่นได้2แบบนะครับไอ้บิงโกเนี่ย ก็คือวางเองกับให้มันวางให้นะครับ ใครไม่ไว้ใจ เจ้าตัววางอัตโนมัติก็วางเองนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะมี pattern ในการวางที่ตายตัวแล้วเดี๋ยววาง ไม่กี่ครั้งเนี่ยเพื่อนๆก็จะ นึกออกว่ามันจะต้องวางไงไม่ให้มันแบบมีเบิ้ลอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าแนวนอนเนี่ยผมมี create 2อันอย่างเงี้ยผมคิดว่าเอ้ยอันนี้แม่งมีโอกาสแป๊กสูงนะครับ ผมก็จะวางโอ้ยว่าจะวาง ต้องวางภูอันนี้นึงนะครับแล้วก็วาง orb อันนี้หนึ่งมันจะได้ไม่เบิ้ลกันนะครับ แล้วก็ แล้วแต่คนนะถ้าบางทีบางคนรู้สึกแบบเอ้ยเสียเวลาว่ะก็ ให้มันวางให้อัตโนมัตินะฮะ <laughs> บางคนรีบแต่ผมวันนี้มีเวลานิดนึงนะฮะเลย มาสาธิตได้ อันนี้เป็นนี่แล้วกัน ทีเนี้ยไม่ว่ามันจะออกแบบไหนนะครับเราก็มีโอกาสมากขึ้นเพราะว่ามันไม่ค่อยซ้ำกันเอานี่วางซ้ำอีกทีนี้นะครับเพราะว่าแถวนี้มันมีแล้วผมควรจะวางออฟอยู่ข้างล่างนะ แต่ไม่เป็นไร แล้วตอนเนี้ยผมต้องวางซ้ำกันแล้ว ต้องมีซ้ำบ้างแล้วแหละ โอ้โหนี่เบิ้ล4คือแนวเนี้ยผมจะไม่มีโอกาสได้ <laughs> ตายหานี่ว่าไงวะเนี่ย ตาไม่ดีเนี่ยเราโอเคเนี่ยอย่างเงี้ย ผมก็จะล่อแนวนี้นะครับถ้ามันโชคดีมันก็จะไปแนวนี้ <laughs> เนี่ย โอเคเอาออฟแป๊บนึงนะ เอาไงดีวะ ไปอย่างนี้ ออนนี้ดีกว่า โอ้โหเร็วมาก ออฟออกมาอย่างนี้ เอาไงดีอะ บางทีก็ วางสนุกตัวเองนะครับ มันเป็นอย่างนั้นแหละชีวิต อันนี้ก่อนยังไงมันก็ต้องออกม่วงสักครั้งนึงอ่ะ นี่ไง ไป แย่แล้วตอนนี้ โอ้ เอานี้ดีกว่า โอ้โห ออฟออก4ดอกนะครับ ทีนี้เอาฝั่งนี้แล้วกัน เพื่อที่เราจะเอา อ่ะบิง เอ้าเดี๋ยว ผมเบอร์ <laughs> ไปมองข้างบนว่าจะเอาอันนี้ โอ้ย back กลับคืนไม่ได้นะ <laughs> create จะออกอีกไหมอ่ะ create เพิ่งออกไปครั้งเดียวอ่ะผมลองเอาพูตรงนี้แล้วกันเผื่อ create มันออกอีกครั้งหนึ่ง ม่วงโอเคบิงโกฝั่งหนึ่ง โอ้โหออกพูอ่ะพูนี้ก็ออกเร็วเหมือนกันนะเนี่ยรอบนี้ ถ้าออกม่วงเราจะเอาม่วงอันนี้ เอาพูนี้ดีกว่า นี่ไง เอาม่วงอันนี้จะได้บิงโกไปก่อน ยัง ไม่ได้ละ อันนี้แล้วกัน จะได้มีจุดตัดหน่อยจุดตัดได้คะแนนเพิ่มหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ โอเคอันนี้ยอมอ่ะไม่ได้อีกแล้วอ่ะ800 800อีกแล้วไม่เคยขึ้นพันนะครับ ไม่เคยขึ้น900ด้วยซ้ำอ่ะวางอัตโนมัติเน้นเกมเร็วนะครับผมเชื่อว่า เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวไม่รู้จะเล่นเน้นเกมเร็วเหมือนผมเป็นหลักไม่เอาเราไม่เลี้ยงแม่งแล้ว อ่ะ ไปต่อ โอ้โหอันนี้ไม่ค่อยดีป่ะอันนี้กัน นี่พูอันนี้ โอ้ยแนวนี้ดีกว่าอ่ะให้มันตัดกันอย่างนี้ แล้วก็โอ้โหชมพู คันหัวเลยทีนี้ ชมพูทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะลูก เล่นเกมไวเล่นเกมไว ค่อนข้างแย่นะตานี้ ค่อนข้างแย่ อันนี้อ่ะเผื่ออันนี้แล้วกันเผื่อไปฝั่งนี้ นั่นไง โอ้โห Harmony ออก2รอบ แล้ว Chaos จะออก2รอบปะวะไม่เป็นไรออก2รอบผมจะเอา2ฝั่งนี้นะฮะ มันคงไม่มาแนวนี้แน่ Chaos เนี่ยอ่ะผมเลยเอานี้ผมคิดว่า off มันยังไม่ออกเลยมีโอกาสออก2รอบนะครับ อะไรวะเนี่ย เอาไป โอ้โหม่วง แป๊บนึงนะต้องหยุดเลย หยุดดูก่อน โอ้โห ทำไปได้ ไม่เอาอันนี้ดีกว่า โอ้ โอ้โห ม่วง3ตายแล้ว ฮาร์โมนี4จบเลยได้อันเดียว <laughs> Chaos ออกอันเดียว เนี่ยเพื่อนๆ <laughs> นี่คือสิ่งที่มันทำกับเรา นี่คือสิ่งที่มันทำกับเรา โอเคเล่นต่อนะ ผมจะเล่นให้มัน หมด แถวบนนะกัน นะครับ นี่คือสิ่งที่มันทำกับเรา <laughs> โอเค ตอนนี้ แล้วดู คีเอทมันเรียงแบบเนี้ย แบบนี้เราจะเน้นแนวทะแยงแบบนี้นะครับ โอ้โห แม่มันคงไม่เรียงกันแบบ อันนี้อันกลางแล้วเผื่อมันเรียงฝั่งนี้ ไป ม่วง อ้าว นี่ไง ไป ไม่น่าจะเอาข้างบนนะเมื่อกี้ โอ้โห เคออส ตานี้ก็เร็วเหมือนกันนะเราอะ เฮ้ย ผมว่ามันยากว่ะ ไอ้บิงโกเนี่ย หรือเพื่อนๆมีวิธีการเล่นแบบไหนบอกผมหน่อยนะ เอาบิงโกนี้ก่อน ผมรู้สึกว่ากับผมเนี่ย มนุษย์ที่ดวงน้อยๆอย่างผมเนี่ย ค่อนข้างที่จะเล่นลำบาก เอา ออกอะไรกันมาเพื่อน อันนี้แล้วกัน เผื่อได้ชมพูนะฮะ แล้วก็ โอ้โห ฮาร์โมนีอันนี้ เอานี้แล้วกัน เผื่อได้เคออสจะได้บิงโก2อันนะ อย่างน้อยๆ ป้าบ ไม่มาครับ มันมาสิ่งที่เราไม่อยากได้ เอาม่วงแล้วกันนะครับ เผื่อออฟออก หรือว่าภูจะออกวะ ภูมันยังไม่เคย ภูมันออกแค่ครั้งเดียวอะ ภูจะออก หรือเปล่า แต่ถ้าภูออกเราก็มีอันนี้เหมือนกัน งั้นเอาอันนี้ดีกว่า ถ้าภูออกก็มีอันนี้ ก็บิงโก นะ แต่ถ้ามันออกออฟอะ ออกออฟก็มีอันนี้ เดี๋ยวมันต้องดักทางไหนดีวะ ดักอันนี้ ไม่ได้ ได้แค่จุดเดียวเนี่ยแหละ เนี่ย ไป โอ้โห ยังไงก็ไม่ได้ เนี่ย <laughs> ยากว่ะ ยากนะครับ ยาก ไอ้กล่องสีนี่มันมีส่วนอะไรไหมเนี่ย โอ้ย ไม่น่าเอาอันนี้เลย น่าจะเอาอันนี้ อ้าว รีบไงเมื่อกี้ รีบตัดสินใจ ไป เอานี้แล้วกัน ทำไมมันเรียงแบบนั้นนะ เอา เฮ้ย โอ้โห ไม่น่าเอาเลยว่ะ ฮาร์โมนีมันโอกาส ไม่รู้ว่าน้อยหรือเยอะ มันก็แล้วแต่ดวงอ่ะ <laughs> อันนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โห <laughs> เร็วมาก ไป ได้ภูก็ยังไม่จบ อ่ะ จะเรียงอย่างนี้กัน อ้าวภูครบแล้วนะฝั่งนี้ แล้วก็ Harmony แบบไหนเราจะใกล้บิงที่สุด เอานี้แล้วกัน ถ้ามันยังไม่ออก off off ต้องออกแน่นอน แล้วก็นี่ได้ off โอเค โอ้โห อ่ะเพิ่มออก Harmony อีก โอ้โห ถ้าเราเลือกภูอันนี้ ใช่ไหมภูอันนี้ ลุ้น off เหรอ ไม่เอา เอานี้ ถ้าเราเอานี้ ไม่ว่ามันจะออกม่วง เราก็ได้ ถ้ามันออก off เราก็ได้ข้างบน ใช่ไหมวะ เออ ใช่ งั้นเอานี้ดีกว่า ออกม่วงก็ได้ ออก off ก็ได้ ขอให้มันออกม่วงกับ off แต่ถ้าออก Chaos ก็ชิบหาย หรือ Create ก็แย่เหมือนกัน ไป เออ <laughs> ได้ off นะครับ แต่ยังไงคะแนนแล้วก็ยังไม่เท่าไหร่อยู่ดีอ่ะ ยังไม่ถึง900อ่ะ โอ้โห มันโหดมากเลยนะ วางอัตโนมัติ เอาไอ้นี่ อันนี้ Create เอ้ย Harmony 2 อัน อันนี้ก่อนแล้วกัน ไป เอาม่วงอันนี้ แล้วก็ โอ้โห Harmony อันนี้ อันนี้ไม่ได้ โอ้โห ไม่น่าเลือกเลยว่ะ ไป บิงโกอันหนึ่งก่อน ค่อยวางแผนใหม่ แล้วก็ โอ้โห Harmony มันออกไป2อันแล้วอะมีโอกาสปะวะ หรือจะเล่นรอ ไม่ก็อันนี้ไม่ดี ชมพู ยังไม่เคยออกเลย อันนี้ดีกว่า นั่นไง เร็วอีกแล้ว แนวเร็วอีกแล้ว เอานี้ดีกว่า เผื่อออกคูกับม่วง นั่นไง ออกคูกับม่วงจริงด้วย อันนี้ดีกว่า เผื่อถ้าพูอีกทีหนึ่งก็ได้อันนี้ นั่นไงพูอีกทีหนึ่ง <laughs> ไปอันนี้ไปกัน คูออกมาอีก มันน่าไหม มันจะออก Chaos กับ Harmony อีกป่าวะ หรือว่าจะออก Create ไม่รู้ ฝั่งนี้ด้วย นั่นไง โอ้โห คู4แล้วเนี่ย เหลือ3อัน ไงดีวะ เอาฝั่งนี้ดีกว่า ไป เหลือ2อัน ขอให้ภาวนาว่ามันจะออกเป็น Chaos นะ เรามีทางเลือกเดียวตอนนี้ หรือไม่ก็ออกเป็น orb ก็ได้ ไป โอ้โห เร็วจริงๆ orb มันยังไม่ออกสักอันเลย มันมีไม่ออกด้วยเว้ย เนี่ย อันเนี้ยมันไม่ออก orb สักอันเห็นไหม สรุป822เหมือนเดิม โอ้เล่นยังไงวะเนี่ยให้มันได้ อ่ะ ตาสุดท้ายนะเพื่อนๆ ไอการจั่วกล่องนี่มันมีผลไหมเนี่ย เกมมันโหดมากเลยว่ะ โหแล้วมันดูมันเรียงกันอย่างนี้นะ แต่ว่าเราออนเนี่ย Chaos ก็พืบอีกอะ เร็วมาก <laughs> จั่วแล้วผมว่าวางเองดีกว่านะเดี๋ยวต้องหา pattern ในการวางเองนะ นะเรากะเอานี้ นี่ไม่ซ้ำแล้วอะ นั่นไง เอาแนวไหนดี แนวนี้ดีกว่า ชมพู แย่แย่แย่ แย่ทุกอย่าง แย่อันนี้โอ้โหแย่แย่เหมือนวางทิ้งอะวางเนี่ย ดักมุมไว้ โอ้ไม่ดีเลยอะมันกระจุกตัวนะครับ แย่แย่ แต่ผมรู้สึกว่ารอบนี้ออฟมันต้องออกบ้างอ่ะเนี่ยอ่ะออกมาหนึ่งครั้งนะผมเอาอันนี้ดักเผื่อได้ harmony ก็จึกตรงนี้เลย ม่วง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 ทำไงเผื่อได้บิงโกบ้าง ม่วงปักไว้ไหนดีปักไว้นี้แล้วกัน นั่นไง ไม่ค่อยดีนะเราอ่ะ อันนี้ Chaos ไม่ค่อยมีผลอะไรเลยเอานี้แล้วกัน นี่ orb มาแล้ว1เม็ด และ orb 1เม็ดก็อยู่ตรงนี้เผื่อมันออก create อีกรอบ ป้าบ create อีกรอบ ไปออก Chaos โอ้โหรอบนี้ โอ้โหได้เท่าไหร่900ปะโท <laughs> โอเค โอ้พอนะครับสำหรับคนที่เล่นจบแล้วนะฮะก็ให้กดปุ่ม K นะครับมันจะเปิดช่องเก็บของอยู่ตรงนี้นะเราก็จะมารับกล่องกันนะครับ ผมสังเกตว่าของผมมีเดียมมันจะเยอะมาก <laughs> เล่นยังไงก็ได้800นะครับมี higher มากล่องหนึ่งเว้ยแต่ luxury คือกล่องที่ ดีที่สุดใช่ไหม ผมได้ higher แค่กล่องเดียวนะครับดังนั้น ก็มีโอกาสได้เพชรที่มันเป็นแพ็คอยู่นะครับลองมาเปิดดูได้อะไรกันบ้างนะครับทำช่องให้ว่างๆนะเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะไม่มีที่วางนะครับผมวางเลือดดีๆกันจะได้เห็นว่ามันได้อะไรมาไป โอ้โหของยอดเยี่ยมนะครับ ป้ายโอ1ภู1ฮาร์โมนี และก็เงิน150,000ไอ้บ้าเอ้ย อ้าวได้ฟักทองนะครับ เพิ่ม attack เป็น buff นะ และได้คาถาหลอดนะครับ นี่เกตสเปกเตอร์นะครับ ป้าบได้มือแอตแลนด์นะครับ แล้วก็ได้ buff อีกแล้ว อันนี้ buff อะไร อันเดียวกันนะครับ ไป แล้วก็สุดท้ายนะครับ เอาเพชรหน่อยเพชรที่มันเป็นแพ็คอะไป ป้าบฮาร์โมนี10 เม็ดโอ้โห เฮ้ย ใช้ได้อยู่ ได้ฮาร์โมนี10 เม็ด ดีใจ <laughs> ประมาณนี้เพื่อน อย่าลืมนะ กิจกรรมหมดวันที่ 11 เดือน 12 ใช่ปะวะ ขอดูโพย 11 เดือน 12 มา วันที่ 10 นะครับ ไม่ใช่ 11 10 เดือน 12 นะครับ ก็ไปบอดกันนะครับ แล้วก็จะบอกว่าไอ้ไพ่เนี่ยมันเทรดได้นะครับ ดังนั้นใครที่เปิดหลายตัวละครนะครับ ก็อยากจะ ให้ตัวหลักเปิดนะ ก็สามารถเทรดกันได้ หรือว่าใครจะซื้อขายไอ้ไพ่เนี่ยก็ซื้อขายกันได้นะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะ กิจกรรมนี้มันทำให้ผู้เล่นใหม่หลายคนเนี่ยมันเขาตั้งตัวได้นะครับ เพราะว่า ไอ้ของพวกเพชรพวกเนี่ยมันได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวที่มัน drop ไพ่เนี่ยเริ่มต้น มันก็เป็นมอนที่ไม่ได้เก่งมากนะครับ ดังนั้นก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยว5มิวมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆนะครับ ซึ่งผมคาดว่าช่วงก่อนคริสต์มาสเนี่ยก็จะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนได้ของดีๆนะครับ ได้ปีก C3 กันนะครับผมก็วันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ